เฮ้ยทุกคนทำไมเงินใน wallet ไม่มีเลยอะ เออผมไม่มีเงินใน wallet เลยอะทุกคน เราจะมาใช้แอปนี้กันทุกคนเกมที่หาเงินได้ สมดุลจริงๆทุกคน คือแอปนี้กัน เราจะมาโหลดแอปกันทุกคน เราต้องพิมพ์ว่า แอป หาเงิน ก็ wallet นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นแอปไหน เฮ้ยไทยเลลี่อ่านข่าวได้เงินจริงๆใช่ไหม อืม เดี๋ยวมาดูกันใหม่ทุกคน แอปนี้หาเงินได้เหมือนกันนะทุกคน เอ้ย แล้วมาโหลดแอปคือแอปนี้นะทุกคนผมแนะนำให้โหลดแอปนี้มาเล่นเลย เยอะๆได้เงินทุล้วนล้วนจริงๆคน ถ้าเรามันลองแล้วก็แอปนี้กันทุกคนแอปนี้ก็เล่นเกมหาเงินอันนั้นอ่านข่าวได้เงินนะครับหรือบางทีก็ดู YouTube ได้เงินเหมือนกันนะทุกคน ถ้าเราก็มาแล้วก็เรามาเล่นกันทุกคน ใครอยากเล่นคือผมจะ ผมจะให้ทุกคนโหลดกันเลยคนชื่อเกมมันชื่อเกมง่ายๆมากเลย อืมใครอยากอ่านข่าวคนพิมพ์ว่าเกมหาเงินได้จริงนะทุกคน นั่นถ้ามันถ่ายดูเงินกัน นี่ไงทุกคนถ้าเราได้เหรียญ ไอเหรียญนี้ หนึ่ง เอ็ม นะครับ แล้วก็จะได้มาสองบาทนะครับ ห้า เอ็ม อันนี้ก็สิบห้าบาทนะครับ ถ้าได้เหรียญเขียว ร้อยนะครับ ก็ได้ร้อยบาทถ้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับก็ได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้พันหนึ่งครับ นะครับแล้วก็มาดูแอปที่เราโหลดมากันครับ แล้วมันก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละคน โอ้คนได้จริงๆการเงินหนัง สุขภาพชื่อเสียงกีฬานะครับ กดเลือกเสร็จแล้วโอเคนะครับ แล้วเป็นไงคนก็เข้าหน้าแอปนี้กดที่ฉัน นี่เข้าสู่ระบบกดที่ Facebook กันเลยทุกคน กด Facebook ก็เลือกอันนี้กันนะคน เข้ามากำลังโหลดนะครับ แล้วก็ดำเนินเลยคน โอ้ทุกคนเราก็เข้าสู่ระบบน่าเป็นอย่างที่เรียบร้อยแล้วทุกคน หรือเปล่า เฮ้ยเราเอาใหม่ทุกคนแอปมันเป็นอะไรไม่รู้มันมีปัญหาชัวร์ เดี๋ยวเรามาเอาใหม่คนเอาใหม่ ใช้โทรศัพท์กัน อืม เราเข้าไป Facebook นะครับทุกคนเรา Facebook ผมมีปัญหา อันนี้ โอเคทุกคนแล้วเราก็เข้าแอปใหม่กัน เข้าไม่ได้ไปเข้าไม่ได้ทุกคน เป็นแอปนี้ที่หาเงินได้จริงทุกคน โหลดได้เลยนะครับ กดไลค์กดติดตามทุกคนเข้าเรื่องกันเลย จะมาสอนโหลดเกมกันนะครับทุกคน เกมหาเงินได้จริงคือแอปนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมอ๋อเอาบอลเล็ตอันนี้ออกก่อน นะครับทุกคน เราจะมากดที่ลิงก์กดที่ YouTube เลยทุกคน กดที่ YouTube กันเลย อืม มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพิมพ์ว่า สอนโหลดเกมหาเงินได้จริง ไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วเราก็มาหากันคน หานะครับ เฮ้ยทุกคนเรามาลองดูเกมนี้กันทุกคนว่ามันเขาสอนกันยังไง ทำกันยังไงกัน
สวัสดีค่ะสำหรับ
มาดูกันทุกคน
มาอัปเดตเกมเก็บเหรียญมีหลายคนถามเข้ามาพร้อมนะคะคุณผู้ชม มีบิลมายืนยันพร้อมว่าเขาจ่ายเงินจริงเนาะ เป็นเกมกับตัวนี้ดาวน์โหลดมาจากเกมตัวนี้ผู้ใด ล่าสุดก็จะมีเกมน้องหมาสีเหลืองเนาะค่ะเนาะมาให้เราดาวน์โหลดเข้าข้าว
เป็นแอปเรียบแบบนี้นะคน มันมี มันมีอยู่ในเพจโตเราแค่มาดูกัน คือ แอปหาเงินเข้า wallet นะครับ แล้วก็มาหากันเลย นะครับ มันจะมีรูปเป็นรูปเหรียญใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มาหากันเลยคนไม่รู้มันจะมีไหมนะนะหรือเราเราไปดูในไหนเราไปดูในยูทูบเดี๋ยวเขามีอะไรให้ปะ ไม่มีแค่อันนี้ครับ ลองเข้าลงมาดู
และอันนี้คือรองเท้าพิเศษนะคะเนาะรองเท้าพิเศษเขาก็จะโดดสูง ยืนยันกันนะคะว่าเขาจ่ายเงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นแล้วบ่เสียเวลาแน่นอนเนาะตัวนี้ อ่าเป็นเกมหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะคะ ยิ่งถ้าผู้ใดแนะนำเพื่อนเก่งก็จะได้เหรียญเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้เอามายืนยันกันว่า
ผมไปโหลดพร้อมเพย์กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราว่าไปกันเลยโอเคทุกคนเราก็ได้มาเรียบร้อยคนพร้อมเพย์ P A Y P A L นะครับ แล้วก็ลองเข้าดูเข้า เข้าสู่ระบบนะครับ ใส่อีเมล ปิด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  โอ้ยเดี๋ยวเซ็นเซอร์ก็ได้ E T O โอ้ ศูนย์เก้าสามโอ้ยน้ำเมาน้ำมองตะมอง กระสุนผม ไม่ได้คนสมัครสมาชิก บันทึก กรีนแลนด์ไม่ใช่คนผมเป็นคนไทย คนไทยต้องเข้าไทยนะ ไม่ใช่ประเทศอังกฤษอังกฤษนะครับ จริงไอ้เก่งไอ้เก่งไอ้เก่ง คิดว่าไทยเลยคน ไทย มึงมึงเป็นคนไทยไหมเนี่ย มึงเป็นคนไทยไหมเนี่ยมึงไม่มีคำว่าไทยเนี่ย ฮะกูถามมึงจริงๆ ว่าคน ไม่มีไทยชัวร์เลยโคตรแย่ ประเทศกระโปรง ประเทศ อังกฤษกัน อังกฤษมึงไม่มีอีก เกลียดเกลียดแอปนี้มากสุดแล้วคน เกลียดมึงไม่มีไอ้ส้นตีน ไอ้ประเทศขี้เกียจ กัมพูชานี่ไอ้สัตว์ เออ เป็นประเทศไทยมุม แล้วก็เอาจากกว่าจะเอาอังกฤษมันก็ไม่มีให้กู แม่งโคตรแย่ โมโซโกโมโมโม กูไม่รู้ไม่อะไรไง นี่ก็จะอ่านออก โอ้คนแบบนี้ผมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องอะไรเลยแหละ เดี๋ยวเราจะมาสอนเขาเดี๋ยวจะ สู่ระบบแบบนี้กันนี่ เข้าสู่ระบบกันนะครับเถอะมึงเรื่องเยอะใส่กู โอ้ยครับที่ เข้าสู่ระบบอืมก็ได้นะ โอ้กูกูกันนี่แหละโอ้ กูใช้หนึ่งเครื่องมาแหกตาดูมึง ไม่ได้ใช้สี่ล้านเครื่องนะเว้ยสัตว์ น่ากลัวตีผมมากเลยคนแบบนี้ ทีนั้นผมจะมา ลอง ลบแล้วโหลดกันคน เออพูดถึงแอปนี้แย่สุดแล้วแหละเออ ไม่ มันหาไม่ง่ายหรอก ออกจากระบบ โอ้ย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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมก้อย กดต้องมาโหลดใหม่คนโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แอป หา หาเงินเข้าวันเล็ตนะครับ หรือไม่ก็ถ้าทุกคนไม่อยากโหลดแอปนั้นก็มาโหลดไทยเลลี่ได้จริงคนเงิน เงินได้จริงคนผมไม่โกหก โอเคเราก็มาโหลดใหม่ โหลดใหม่จนกว่ามันจะเข้าได้คน เชื่อผมมันต้องมีสักครั้งที่เข้าได้คน มันกำลังโอเคได้คนแอปนี้เดี๋ยวที่ผมรอคอย อ่านหนังนะครับ หนังการเงินการออมการ กีฬาชื่อเสียงสุขภาพ โอเค โอเคโอเค โอเคหมดอืม เข้า ดำเนินการด้วยโอ้ส้นตีน อืมกูต้องเอาใหม่ ไอ้ยงทิ้งองค์ข้าวถุงกำ เนี่ยตั้งแต่เตอร์เนี่ย จังจงจริงจัง กูไม่ กวนตีไหน มึงกวนตีผม มึงกวนตี มึงก็อะไรกับกูมากไหม มึงหนึ่งหนึ่งกับกูได้นะไอ้สัส ไอ้ส้นตีน ไอ้หน้าหี โอ้โหคือก็ใช้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องมึงเห็นไหม มึงกวนตีนกูมาใช่ไหม มึงแบบมึงเคยเห็นก็นักเลงมา โอ้คนผมว่าแอปนี้มันมันหัวแตกสุดแล้ว คือผมผมไม่เอาละไม่ผมไม่เอาแอปนี้ละ เรามาโหลดแอปอื่นกัน ผมแนะนำอย่าไปโหลดไอรอยัลคาสิโนคนเป็นอาจจะมีมิจฉาชีพเยอะ เออในแอปนี้มิจฉาชีพเยอะมิจฉาชีพอะไรคนมิจฉาชีพ เงินเข้าวอลเล็ตโดยตรง มันไม่ใช่กู มันไม่ใช่ตัวกู เอออันนี้เหมือนจะหาเงินได้จริงคน นี่เงินจริงจะเพิ่ม ไม่รู้แม่เสือก อืม ผมว่าเออนี้ได้เงินจริง ผมว่าทุกแอปอะถอนได้ทุกคน ถอนอะไรรู้ไหมทุกคนถอนได้เยอะมากเงิน ถอนกระติดตั้งไงทุกคนเออง่ายมาก เห็นคนเขาเล่นมุกกัน ไม่ไม่กดอะไรกันเลย มีทีนี่จริงไหม ถอนได้จริงเข้ามา แอปเชียร์เราจะไม่ได้ อ๋อไอแอปกระโปรงที่ผมเคยโหลดมาแล้วผมเล่นไม่เป็น เออ เราจะลองดูก่อนก่อน มันไม่มีเลยจากแอปหน้า นะ แต่นี้ไม่รู้ คนไม่ไม่เห็นมีคอมเมนต์ แบบนี้งานก็ไม่ได้จริงหรอกคน เฮ้ยคนแอปนี้เออ เออใช่คนนี้แหละแอปที่ที่ผมบอกมาแกะเออกดติดตั้งไปเลย แล้วเราก็รอแอปกัน เวลารอเราก็ต้องมาดู TikTok โอ้ผมชอบกินนี้สุดเลย ไม่ผมเนี่ย ผมว่าแล้ว เราได้ไหมเออได้ไหม
ใคร ตรงนี้ ที่ซ่อมรถคันนี้ได้ ผม จ่ายให้ไม่อั้น
แต่ไม่เอาก่อนเอาป่ะ
ใช่ ซ่อมได้เปล่าวะ
รถแบบเนี้ยใครจะไปซ่อมได้
คุณ เดี๋ยวผมช่วยดูให้
เขาเขาบอกว่าเรื่องเงินไม่สำคัญ
อืม
ก็จะเป็นช่องรถนะครับผมก็ดังไปนะ
ว่าไอ้นี่มันจะซ่อมได้จริงเหรอวะ
วันนี้เป็นอะไรครับ
ระวังมันจะทำคนอื่นพังนะน่ะ
อืม
นี่จะซ่อมได้ทุกคน
เรียบร้อยครับ คุณลองไปสตาร์ทดู
โอ้ยผู้หญิงไม่ตาย
ที่รักเขาซ่อมง่ายๆอ่ะแค่ไม่กี่นาทีก็เสร็จ คุณให้แค่ค่าเบียร์ไปก็พอ
เข้าใจแล้ว
ไอ้ไอ้ผู้หญิงมันเหี้ยมากเลย เอาไปเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเราก็ต้องหาข้าวของ
ผมเห็นคุณอะแป๊บเดียวก็ซ่อมเสร็จแล้ว อ่านี่ ผมให้คุณไปซื้อน้ำ
ดูดูดูให้แค่นี้เองเหรอวะ
ใช่ นึกว่าจะมีตังค์
หมิ่นเงินน้อยกันเหรอ ได้ อีกห้าร้อย พอใจยัง
พี่ห้าร้อยก็เยอะแล้ว พี่รับไว้เถอะ
ใช่ ห้าร้อยก็ถือว่าเยอะแล้วนะพี่
ใคร ตรงนี้ที่ซ่อมรถคันนี้ได้ ผมจ่ายให้ไม่อั้น
เขาบอกว่าใจไม่อั้นนะคน จะดูต่อ ต้องฟัง
ใคร ตรงนี้ที่ซ่อมรถคันนี้ได้ ผม
นี่มาคนเพราะเนี่ย แต่ผมไม่ได้พูดถึงแอปนะคือผมพูดถึงไอ้นั่นในคลิปอะ มาแล้วก็แย่ ยำยำยำโอ้ มายังโอเค ผมว่ามันต้องเข้าได้อีกแล้ว ครับแล้วก็เล่น เขาต้องลองเล่นนะคนจะดู มันต้องคือแบบนี้ก่อนนะคุณ มันงงมากอะอันตรายมันอะไม่ แล้วก็กดตรงนี้เลยก่อนกดแค่ตกลงเนี่ย เลยง่ายๆเดี๋ยวขี้เกียจกดมันรอนะโอ้มันต้องมารอไป เป็นไงคนสองรอบสองรอบ มาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะไม่เป็นไรหรอก เตือนภัยเตือนภัยตอนนี้ประเทศไทยกำลังโดนน้ำท่วม ผมพูดแต่คำคำหน่อย เออคนเนี่ย เกมไม่ค่อยไม่สนุก พร้อมเพย์อย่างเดียวอ่ะเออ มันไม่มีเองนั่นเลยเหรอ โทรมันลงทุนนี่ แต่ผมว่าแอปนี้แย่ว่ะคนแบบไม่มีทูมันนี่ ต้องใช้กี่เหรียญต้องพันเหรียญ กดซื้อไปเลย กดซื้อเสร็จเราก็ลบทิ้ง เพราะมันมันไม่มันไม่ใช่ไอ้นั่นไงแอปแอปของ True Money ต้องดูใน YouTube ดู คนมันมันนี่มัน มันขำขำขำมันไม่รู้อะ ตอนหาเงิน นี่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดเลยไปเลย อันนี้ เขาบอกว่า สอนหาเงินหาเขาได้เงินหาเงิน หาเงินได้จริง
สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีแอป
จ่ายครับใช้เวลาสองอาทิตย์
มาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เป็นแอปที่เล่นหอคอยนะครับ
โอเคเนี่ย
แล้วเราก็จะได้เงินนะครับผม ส่วนสำหรับแอปนี้นะครับสามารถโกงคะแนนได้เลยนะครับ
แอปนี้ยังไม่จ่ายเลยมั้ย ไม่จ่ายเลยครับ
ผมเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับวิธีการเล่นนะครับ ก็จะเป็นอ่าการเล่นแบบง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นแค่การ
มันไม่จ่ายก็คน
หมุนวงล้อหอคอยนะครับ ให้ลูกบอลมันลงไปที่ด้านล่างนะครับ ผมเพื่อนๆนะครับ ก็วิธีการเล่นอ่ามันไม่ยากเลยนะครับ ผมก็คือแอปนี้มันสามารถโกงคะแนนได้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่รู้จักเทคนิควิธีการโกงสำหรับเจ้าแอปนี้นะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นการหมุนนะครับ
มันเขาบอกว่าไม่ได้แล้ว
ป้าบแบบนี้เลยนะครับ ผมเพื่อนๆสำหรับแอปนี้ทำฟรีนะครับไม่ครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับ
มันไม่ได้อย่างแต่ผมลดไม่เงิน ต่อวัน โอเค
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับผม
กดเลย คืออะไรอ่ะ พูดถึงเกมคงไม่ใช่แอป มันหาเงินได้จริงเหรอ เพลโต นี่ไงคนเกมมันรถ ได้ง่ายง่ายได้เงินจริงเนี่ยคน มาโหลดเกมนี้กันเยอะๆ T O R R I C H นะครับ มันได้เงินจริง เขาน่าจะเข้าถูกมันนี้ เอาไว้กันได้จริงชัวร์ ผมไม่โกหกเลย
พอเพื่อนๆใส่ก็ทำการกดค้นหาเลยแล้วกันนะครับให้ให้มันขึ้นหมุนๆนะฮะ แล้วพอมันกดขึ้นมันหมุนเสร็จมันก็จะมีชื่อของผู้แนะนำปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับชื่อว่ามีอะไรนะครับ
มีหีเหือเรื่องเหือ
แล้วพอขึ้นชื่อว่ามีอะไรเสร็จก็ทำการกดตรงนี้เลยสีเหลืองๆไปเลยนะครับ
ไม่เป็นไรคน
กดไปฟึบ คือเพื่อนๆต้องใส่นะครับถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผม โอเค พอเราใส่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้การหาเงินสำหรับแอปนี้มันหายังไงนะฮะให้เพื่อนทำการกดผสมที่ตรงกลางนะฮะนี่ตรงตรงกลาง นี่เราก็จะได้หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะฮะก็คือตอนนี้ยังสามารถทำได้
อ่าทุกคน
แปดหกนะครับสาม
ใส่รหัส ถ้าไม่ใส่รหัสนะครับ เราก็ มันก็จะถอนเงินเข้า wallet ไม่ได้นะครับ สามสามสี่เก้าแปดหกนะครับ กดเข้าเกมกดเลยครับ เขากดตรงไหนกดเออคืออย่างเงี้ย ฟดเฟซบุ๊กนะครับ กำลังโหลดเขาบอกว่าหกร้อยต่อวันคน เออผมว่าไม่ได้แต่ผมว่าได้จริง ถ้าถ้าไม่กดรหัสผมจะทิ้งลิงก์ ลิงก์รหัสให้ทุกคนนะครับ นี่ มันขึ้นมาหน้า สามสาม สามสามสี่ โอ้มันโฆษณาอีกแยะ ผมว่าโฆษณาก็แค่แค่ เห็นแล้วก็ลืมรหัสเห็นไหมคน ไอ้โฆษณาตัวเดียว สามสามสี่ เก้าแปดหก เก้าแปดหก ค้นหา นี่ไงคน มีคำว่ามีอะไรตรงนี้นะครับชื่อของคนผู้เล่นนะครับนี่คือรหัสนะครับ รหัสนะครับ อันนี้รหัสเขียนว่าอ๋อ อันนี้คือรหัสเอกเอาใหม่ก่อน อันนี้คือชื่อของผู้เล่นนะครับเราต้องกดไปตรงนี้คน กด เข้านะครับมันทีนั้นมันจะถอนไม่ได้นะ ที ทีนั้น ถอน ทีนั้นตรงนี้จะถอนไม่ได้นะครับ ถ้าไม่กดครับ อันนี้คือ อันนี้คือชื่อเพื่อนนะครับ อันนี้เพื่อน แล้วที่ผมจะเขียนพอพานเป็นเพื่อนนะครับ อันนี้ กดนะครับ ถ้าเราไม่กดไม่ใส่รหัส ถ้าไม่ ถ้า ไม่ ใส่ รหัสมันจะ มันจะถอนเงินไม่ได้นะครับ นี่คือรหัสนะครับ กดไปเลย มันก็จะไปนะครับ นี่ก็เข้าได้ เพิ่มตรงนี้ก่อน อันนี้คือ ที่ผมกดเมื่อกี้คือตรงนี้ครับ ตรงเงินตรงนี้ครับ แล้วก็กดเล่นกันเลย โอ้ยมัน
วันนี้ผมจะมาเปิดเผยกลลวงของเกมปลอมเหล่านั้น คุณเคยเล่นเกมที่คุณสามารถชนะได้เงินง่ายแต่ถอนออกมายากหรือไม่
นะครับผมจะพิมพ์ตรงนี้ให้ฟังนะครับ
แท้จริงแล้ว
อืมกดไปแล้วนะครับ เราจะมาเล่นกัน โอเคมา เอ๊ะมันเกะกะ ให้ ออกก่อนโอเคออกไปได้ไหม ออกได้ก่อนออกโอ้มันเข้ามา มันเข้ามา โอ้ยซื้อไม่ได้เลย มันจะขายเลย มันผลไฟครับ มา มาทุกคน นะครับมันก็จบมีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ